สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาท่านผู้มีเกียรติสุผู้สุคนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านสู่วัดบุญมาวาสครับงานปริวาสกรรมสิบมือครับพี่น้องผมก็ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาชมครับพระสงฆ์ทำ กิจสงฆ์ครับผมครับ ก็มีหลายรูปด้วยกันครับแปดสิบห้ารูปครับผมที่มาวัดบุญมาวาสครับปฏิบัติธรรมเนาะพี่น้องครับก็มีแม่ย่ามุณีนพรัตน์ มาพร้อมได้พี่น้องครับผมสายบุญครับมาหอดมาถึงแล้วครับ ชมเหตุการณ์ไปพร้อมๆกันล้วนเนาะพี่น้องครับผมครับ ลืมเรียนกับพ่อแม่พี่น้องว่าด้านหน้าซ้ายมือนี่ ครับคือแม่ย่ามุณีนพรัตน์ครับผม ได้นำน้ำปนะมาถวาย พระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมและก็แม่ชี พราหมณ์ทุกท่านที่ได้มาปฏิบัติธรรมแห่งนี้ครับผมก็ได้นำน้ำปนะ และก็ อาหารครับผมนำมาถวายที่วัดบุญมาวาดครับพี่น้องอนุโมทนาสาธุกับแม่ย่าครับ อีกสักครู่ครับบุญผลากสิพาพี่น้องไปพบกับเจ๊จินดาสายบุญครับได้มาหอดมาถึงแล้วครับผม
คือเป็น
ครับ
พวกนม
ครับ
ขนมปัง
ครับ
น้ำ แล้วก็ ขนมปี๊บน้ำผลไม้เนาะค่ะ
ครับ
สิเป็นมา แบบว่ามื้อนี้เฮาบ่ทันย่ำเช้าเนาะเพราะว่าเตรียมของบ่ทันค่ะพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าบ่ได้เว้าว่าจาไว้ว่ามื้อนี้เจ๊จินดาต้องมา
ครับแม่ ครับ
ที่มาเฮ็ดอยู่วัดนี้เนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็ได้มาฮอดได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็สิได้ถวายทั้งวัดเพิ่นเลยเนาะค่ะ
ครับ
ก็สิบ่ได้แจกเพราะว่ามื้ออื่นเช้าสิได้ให้แม่ออก
วัดบุญมาวาด วัดบุญมาวาด
จ้ะ
ครับผม
สาธุค่ะ
ครับผมครับ
รวยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มีพวกน้ำ นี่ค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับ
นี่ค่ะ แม่นเบิดเลย
ครับ
ค่ะ นอนกับบ่ได้นอนเมื่อยแห้งตอนนี้ค่อยเป็นดาราดัง
บ่
ค่อยงามคักพี่น้อง
บ่บ่ปล่อยบ่ได้มันอึดอัด
บ่ปล่อยบ่ได้มันอึดอัดกำศูนย์ไว้แน่นๆงวดนี่พี่น้อง แม่น อยู่บ่ได้สามหกศูนย์พี่น้อง
สามหกศูนย์
แม่นวิ่งศูนย์
ครับ
แล้วก็ซอเพิ่นอีกผู้หนึงบอกว่าหกสองศูนย์ว่าซั่นแล้วพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
แม่น
เขียนรายละเอียด
เขียนมา
ว่าเอายังมาถวาย
ปล่อยเลยบ่
เอากับเพิ่นบอกว่า
อืม
ให้เฝ้าซื้อเด้อลูกเด้องวดนี้นะเพิ่นว่า
ครับ
ให้เฝ้าไปเอาเด้อกำศูนย์ไว้เน้นๆ
ครับ
ข่อยกลับไปคว้าเรียบร้อยเด้อผู้ใดบ่ขายเอาข่อยก็ขายให้ข่อยเนี่ยค่ะข่อยขายให้ข่อยเนี่ยแม่นเขาข่อยก็ได้ขายเลยสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับผม
คือค่ะ ค่ะ
ครับ
เนาะค่ะเนาะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับผมครับครับ
แม่นค่ะ เมื่อนี้กับมาฮอดนี่แหละค่ะ นี่ก็เดี๋ยวเฮาสิเขาส้มพญานาคเขาเนาะ
โอ้สิครับ
แม่นค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนทางวัดเพิ่นสิน้องเก๋มาทางผีน้องมาทางผีมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาผีมา เดี๋ยวนะคะเด้อ
พี่ห้องเหรอครับ
นี่ของพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเนาะสิมาถวายทั้งวัดเพราะว่าบึนะ จะสายบุญมาน้ำกันเบิดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะสายบุญค่ะ
นี่นะ สาธุนะคะเนาะ อนุโมทนาบุญน้ำกันงวดนี้ขอให้รวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้สายบุญกับมาฮอดวัด บุญมาวาดแล้วเนาะค่ะเนาะ แมน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี่เบิดค่ะงวดนี้เขาต้อง เป็นพันๆล้านพี่น้อง
ปังปังมันบ่เจ
ปังคัก นี่แหละค่ะ
เต็มเต็มสิ
เต็มเต็มเลยค่ะ
ครับเต็มเต็มครับ
เต็มเต็ม
อันนี้แหละของพี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับเด้อ
คือ
ของพี่น้อง เอฟ ซี
อนุโมทนาบุญ
เพิ่น
น้ำเพิ่นครับ
เออทำบุญน้ำเพิ่น
เพิ่นสีบ่ให้แก่เพราะว่าเพิ่นสิแก่อันให้พระบ่อื่น
ครับ ครับ
เออ
ว่า
ก็ให้ทางวัดเพิ่นจัดการเอาเนาะครับเนาะ
เออมาถวายไปแล้วเพิ่นจัดการเอง
ทางวัดจัดการเอา
ครับ
ทั้งวัด
เนาะค่ะเนาะ
อืม
อู้ ขึ้นหลายมันขึ้นหนักพี่น้อง
นักมันบ่เจ
มือมือข่อยบ่ว่างกินดาก็ถ้าถือกล้อง
แม่น นี่เนาะค่ะเนาะ
ต้องให้บุญพลาอันส่งเงิน
ให้เจ้ายกผู้เดียวรถ
บุญผลาขึ้นไปแม่เจ้าส่งสี
ฮะ
ยกมือทำไมให้จะเข้ากล้อง
แรงๆอยู่
แม่นค่ะ
สู้สองนิ้วทำไมเยี่ยมจริงๆจ้ะ
เมื่อ สาธุปู หนูงามงาม แม่น
ละอิ่มบุญ
นี่ละค่ะเอามาหลายๆแล้วค่ะพระหลายองค์
ร้อยรัวพัวพุ่นแล้ว
นี่ละค่ะนุ่ม
ได้ละไป
บ่แล้วค่ะบ่แล้ว
อันที่เจ๊จินดาเอามานี่จ่ายทั้งร้านเพิ่นละบ่เงิน
อันอันรวมทั้งหมด แปดพันหกร้อยสามสิบสองบาท
แปดพันหกร้อยสามสิบสองบาท
แม่นค่ะ
หกสามสองค่ะ
ครับ
หกสามสองนะคะเนาะยอดยอดเขามาร่วมบุญเมื่อนี้เนาะค่ะ
หกสามสอง
ครับผมครับ
มาสามคือเก่าพี่น้อง มันเป็นแต่อย่างหัวเลยพี่น้อง
หัวเลยหัวเลย
ซื้อมาเรียบร้อยแล้วอ่ะมันคือหกสามสอง อันนี้คือแปดพัน
เออยกมือขึ้นสองนิ้ว
จดเอาก่อนเลยเด้อ อันนี้ก็เป็นขนมปังกินกับนุ่ม นี่ละค่ะ
เอานับเบิ่งกันบ่พอกันแล้วไปกันมันเกิดเก่าขึ้นมา
นี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีหยังนี่เขาเอิ้นอีหยังนี่
ไอ้นมนั่นแหละครับ
นี่นี่ก็นมค่ะ ค่ะ นี่ ค่ะอันนี้ก็น้ำอีหยังนี่
เอาแล้วครับดีโก้ครับ
รวมแล้วอันนี้ก็อันนี้ก็ขนมปังค่ะ แมน มันนี่ขนมปี๊บค่ะ
จดแล้วสี่ปี๊บ
สี่ปี๊บค่ะ นี่ละค่ะ เพราะว่าเพิ่นต้องใส่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เดี๋ยวนะคะเนาะแล้วก็น้ำ
น้ำจะแพ็กน้ำดู
หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเจ้าเจ้าเข้าใจบ่ ซื้อทั้งเบิดทั้งมวลเลยพี่น้องแปดพัน
เก้า
หกร้อยสามสิบสองบาท
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอ๊ะผู้ขายคือคิดหนักเห็นว่าวันเนี้ย
สิบสามสี่สิบห้า
นะคะเนาะ
หกสามสองเด้อพี่น้อง
หกสามสองกับมาเลยยอดยอดยอดเฮาเฮ็ดบุญมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แมน แปดหกสามสอง
ลงเลยครับ
แมนเอาลงเลยค่ะ
เอาลงเลยครับเนี่ย
แมนเอาลงเลยค่ะหนูแล้วแล้ว
บอกเลยบ่กล้า
แมนค่ะ
ที่ว่าพญายคือเชื่อลวดแท้ก็ถือว่า
บ่มาแล้วบ่มาแล้ว
เอาลงเลยค่ะ
เออบอกต้องเอาลงเลย
น้ำนี่ต้องเอาไว้กินเจ้าของอันนั้นเขาเอาลงมาได้เพราะว่าเขาใหญ่
อันนั้นว่าแมนบ่
แมนบ่แมน
อันนี้แมนบ่ครับ
อันนี้
อันนี้อันเต็มบ่
อันนี้อีหยังเนาะ
เราต้องเบิ่งกันครับ ต้นไปได้บ่ล่ะ เดี๋ยวได้ครับเด้อ
อันนี้บ่แมนค่ะ
อันนี้ว่าแมนบ่
อือ
โอเค
อันนี้
น่าสิบ่ปันนู่น
ปีที่แล้วอาตมาจุดธูปเขาสามตัวตรงๆเลยเก้า เก้าเก้าสี่เลยถามโยม
จ้า เพื่อเพิ่นได้หน่อยอ่ะ เนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็ได้เฮ็ดบุญเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ บาดนี้เฮาก็สิมาเตรียม ถวาย มารวมอนุโมทนาบุญนำกัน งวดวันที่สิบหกนี่ให้ลูกให้หลานได้โชคได้ทรัพย์ให้รับรับโชครับทรัพย์เบิดสุขุสุคนให้เบิดทุกข์เบิดยากเด้อสา
สาธุ
ธุ
สาธุ
ผ่าผ่าประเคนนะจินดา มีผ่าประเคนบ่อยู่ข้อหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเพิ่นจับจังซี่ได้
จับแล้วผมจับมันบ่เขียน
สาธุ
อาสาธุเอามือออกบัดนี้
อภิวาทานาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สา
สาธุ
เจ้าปู่เจ้าย่า
เอาอันลงพุ่นได้เป็นบ่
เจ้าท่า
ลงไปพุ่นแต่เขาย่อย
มารับเอาเด้อรับเอาบุญบารมีให้ลูกให้หลาน เพิ่มบุญบารมีให้ให้ลูกให้หลานได้โชคได้ทรัพย์อีกเด้อสาธุ
ลำลำรวย
แม่นรวยๆบ่มี ข้างล่างหรือข้างบนเจ้ ที่เอาแต่กลับบ่หรือบ่กลับค่ะ อันนี้ก็ ไม่ทราบนะคะ เนาะคอยบ่ พิจารณาเอาเองเนาะค่ะเนาะ
เอฟซีพิจารณาเอง
แมน เฮาเฮาสิเฮ็ด คันซื้อเลขบ่กลับกระตับแตกบ่ได้เงิน แม่นบ่ ชื่อแต่ข้างล่างข้างบนบ่ซื้อเฮาก็บ่ได้เงินค่ะ
บนล่าง
แม่นต้องคูณกันบนล่างไว้เนาะค่ะเนาะแม่นสิบบาทเก้าบาทหรือบาทจังใดก็ up to you เลยค่ะ
ตัวใดท่านได้ยินน้ำมูอยู่ของแห้งนะ
สามหกศูนย์พี่น้อง
สามหกศูนย์
แม่นค่ะ
สองโตเด้
สองโตเนี่ย
อยู่น้ำกันนี่บ่
แบบว่าเพิ่นบอกว่าวิ่งศูนย์
อ๋อครับ
แมนผู้ขาก็เลยอีกผู้หนึงบอกว่า หกสองศูนย์ในเด้อว่าซั่น
ครับผม
ผู้หนึงแทรกมาเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะนอนจากเมื่อคืนเนี่ย
ครับผม ครับ
อันนี้คือความฝัน
ครับ
ออกบ่ออกบ่รู้แต่ผู้ขาสิซื้อเพราะว่ายังผู้ขาฝันแล้ว
ครับ
เนาะค่ะเนาะ
นี่นะครับ
ที่เป็นข้างล่างเทิงๆนะกับโปลูคือกัน
ฟังคักๆนะครับเนาะครับเจ๊จินดานะครับ
แล้วสิกลับบ่แล้วกลับกับผู้ขาสิกลับ อันนี้คือความจริงนะคะเนาะ
ครับ
นี่ละค่ะมื้อนี้แล้วเพิ่นนั่งปฏิบัติอยู่หันแล้วเพิ่นเศร้านั่งเดี๋ยวเฮาสิไปส้มพญานาคสี่ตระกูลกันเนาะ
ครับ
แม่นนะคะมาฉะนั้นแล้วมื้อนี้มื้อเฮาสิมาเปิดทรัพย์คักๆค่ะ
ครับ
เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเรียบร้อยแล้ว เฮาก็นอนถ่าเอาเงินอย่างเดียว
ครับ
แม่น แม่นบ่
แม่น
แม่นเพราะว่าจังไดปู่ย่ากะบ่ให้เฮาจนเห็นบ่ค่ะคนอีสาน
ครับ ครับ
ทั้งรวยและสวยค่ะ
ค่ะ
สาธุสาธุ
ครับสาธุสาธุ
ครับผม
นี่
นะครับ
อันนี้ยอมรับค่ะ
แหละค่ะที่สำคัญ อันนี้ยอมรับเลยค่ะ ทั้งรวยและสวย เพราะว่าในงวดนี้นะผู้ค้าเป็นดาราดังแฮง
ครับ
ยังเป็นตาฮักเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
อยู่อับสัญญาณเด้อค่ะ
โอ้ยข่อยบ่อยากว่า
ครับ
เฮ้ยข่อยบ่อยากว่ามันอยู่ในวัดพระกำลังนั่งอยู่นะ
ครับ
ครับ
คะเนาะ
ครับ
อืมไม่ฉะนั้นแล้วเฮากินข้าวก่อนบัด
ครับ
โอ้ไปกินข้าวกันเนาะ
ครับ
ครับ
แม่น
ครับครับเอา
เอาเอา
ครับ
ไปกินข้าวน้ำกัน
เด้อค่ะเนาะกินข้าว
ครับ
เด้อครับพี่น้องครับ
น้ำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผม
ไปด้วยด้วยทรัพย์เพราะว่าพญานาคสี่ตระกูล
อันเอิ้นหมู่กินข้าวนี่แม่นหยังได้หยังหยังแนวกิน
มื้อนี้สิมีคำมีหยังมาอธิษฐานจากเพิ่นบ่เก้
แม่นมื้อนี้เมื่อย
บนต่อบ่
ฮะ
บนต่อบ่
บนต่อติให้จังใดฮือมา
จั่งใด
มาเฮาบ่บ่เฮาบ่บนเพราะว่าเฮาได้แล้ว
อืม
แม่น เพราะว่าเพื่อเฮาสิมาแก้บนงวดหน้ามันสิยากค่ะพี่น้องเพราะว่ามันสิเงียบเฮาย้าน
อืม
ปูยาใหายแล้วเนาะ
เนาะ ปู่ย่าให้แล้วค่ะ
อืม
คิดว่าเพิ่นให้แล้วเพิ่นให้เฮามาเฮ็ดตามสัจจะเฮาเรียบร้อย
ครับ
แม่นไม่ฉะนั้นเฮาต้องฟ้าวเอาเพิ่นบอกว่าฟ้าวเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าฟ้าวไปคั่วเอา เดี๋ยวเฮาสิบ่ได้ในงวดนี้ล่ะมวยผู้ขากระจัดจวดก่อนกับพวก
ครับ
พี่น้องเข้าใจบ่คำว่าขั้ว
เออ
บ่แม่นขั้วป่าเด้อค่ะเด้อ ขั้วสีกออกมา
เป็นซีกออกมาค่ะ
จับคู่ออกมาจับออกมาอยู่ในสามตัวที่เจ๊จินดาเล่าให้
แม่น นี่ล่ะค่ะ
ซื้อแล้วบ่อันที่บอกหมู่เรียบร้อย
เรียบร้อย เออ อ่ะก็เขาบ่ขายให้ข้อยก็บอกว่าให้ขายข้อยแล้วไปปลุกเอาพุ่นแหล้วเนาะบ่ได้เลยเนาะข้อยสิบ่ได้
ครับ ผมสิได้นำหมู่บ่ได้
กระปูบอกว่ามันสิบ่ได้ข้อยก็สิไป
รับก่อนข้าวหนา
ครับ
จัดดีกว่า
พอกันไหม
เพราะว่าผู้เมืองอยู่นี่มีแต่แต่เจ้ามือในเมือง YouTube อยู่
ว่าตายแล้ว ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ
เจ้ามือ
พวก งวดนี้ผู้ขางามขนาดซำดาราก็เจ้าโทรมา
ครับ
แม่จะแม่นเว้าถูกใจข้อยว่าเพราะข้อยงามมาตลอดไหมคะ
ครับ
สวยก็สวยรวยก็รวยเนาะ
สวยทั้ง
แม่นค่ะ
ครบเซตเลยค่ะ
กาย สวยทั้งใจเจ๊จินดา
เจ๊จินดาเนี่ย
นี่ล่ะค่ะ
สวยมันรวยจะมันดีคักดีแน่เนาะ
แม่นค่ะ ชื่อเลขงวดนี้แห้งตะดี
ครับ
มากินข้าวมาตั้งกล้องเด้อ
ไป
ครับ
ไปหาข้าว
ไปไปไปกินใส่
เอาไปกินข้าวบ่บัดเอากินข้าวก่อน
นี่แหละ
เอากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
บ่
ที่ท่านทำสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทั่วทั่วทุกท่านทุกคนเทอญ ตั้งจิตตั้งใจรับพรเด้อ อายุโท ภระโท ทิโล วันนะโท ปฏิภาณโทสุขาสัทธา เมธาวิสุขังโส อธิคาชติอายุงทัตตวาพลังวัน สุขังจะปฏิภาณตัวทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุ ปัจจติติ ลืมแผ่เมตตาขน่อยขอโทษเด้อ
น้ำมะพร้าวแล้วก็มีน้ำตะไคร้แล้วก็มีน้ำแข็งเกล็ดหิมะ
เอาเอาเอาเลยเอาเลยกิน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 บ่ต้องงับ กินเลยกินเลยจ้ะ
มาตรงนี้มาแม่ก่อนไม่ได้นี้ก่อน
ครับ
ก่อนก่อนคุณจะรับกัน
ครับเอากินกิน
เอาแม่ก่อน
เอาเจ้าภาพก็ไปกินน้ำแล้วบัดนี้
เสาเพิ่นก็มีแต่สัตว์พี่น้อง ในวัด
แต่เพชรแต่พ่อเนาะค่ะ
มีแต่เพชรแต่พลอยมีแต่โศกแต่ทรัพย์มื้อนี้ ทุกคนที่เบิง แอด ทุกซ่องมื้อนี้ก็ขอให้เพิ่นได้โชคได้ทรัพย์เพิ่นทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้บ่แม่นในงวดวันที่สิบหกนี่ค่ะ มันผ่านไปแล้ววันที่หนึ่งวัน แม่น นี่ละค่ะ นี่แหละเพิ่นเอิ้นมาพญานาคสี่ตระกูล นี่แหละค่ะวัดนี่แหละค่ะ งามค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ
พญานาคสี่ตระกูล
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งครับพญานาคสี่ตระกูลนะครับ
นี่นะครับก็เป็นพญานาคสี่ตระกูลนะครับเนาะ
แต่มาซุ่มบารมีปูญาแล้ว
นี่ครับองค์หลวงปู่ขาวนะครับเนาะ องค์หลวงปู่ขาวนะครับก็จะมีพญานาคสี่ตระกูลนะครับล้อมรอบนะครับ
โชคให้มาครับขอขอพรบารมีครับ จากเจ๊จินดาครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นปูขาวครับ อยู่วัดบุญมาวาดที่เนาะเจ๊จินดาเนาะ
แม่นค่ะวัดบุญมาวาด
ปูขาวพญานาคสี่ตระกูลนะคะสวยงาม
ครับ
สวยงามอีหลีพี่น้อง
สวยงามมากๆนะคะ
เอาเด้อค่ะอธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะเด้อ เฮาสิได้โชคได้ทรัพย์เฮาสิร่ำสิรวย
ครับสาธุสาธุ
ก็ขึ้นอยู่กับปู่
นะเจ๊จินดาผ้าวาโรเดอร์ที่ว่าไง
สาธุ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 เด้อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์เจ้าย่าศรีปทุมมาหรือว่าพญานาคสายเทพสายยันสี่ตระกูลผู้มีโชคมีทรัพย์ผู้มีทรัพย์สมบัติหลายในมื้อนี้มื้อนี้เจ๊จินดาก็ได้มาทำตามวาจาและสัจจะไว้เนาะค่ะเนาะสาธุได้ไปเฮ็ดลงทานได้เฮ็ดเบิดทุกอย่างละค่ะ สิได้สัจจะไว้นั้นผู้ขาก็สิได้เฮ็ดเบิดเลย งวดสิมานี่ขอให้มันแม่นมันใจเด้อที่ลูกฝันไว้นั้น ขอให้ลูกหลานปู่ลูกหลานย่าให้ได้โชคได้ทรัพย์กับผู้ขาอีกเด้อให้เสริมบุญบารมี เสริมให้บารมีจงเกิดจงเกิดให้มีแต่โชคแต่ลาภให้มีแต่หลับทรัพย์ให้มีแต่คำว่าร่ำรวยร่ำรวยเด้อปู่ย่าเอ๋ยสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิติอิอิมีนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิติอิอิมีนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิติอิอิมีนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ สาธุ ให้ลูกให้หลานรับโชครับทรัพย์ให้มีแต่คำว่ารวยรวยบ่มีคำว่าจนเด้อปู่ย่าเอ๋ยสาธุ มื้อนี้ก็ได้มา เอาสมบัติปู่สมบัติยามไปฝากพี่ฝากน้องเบิดสุผู้สุคนเด้อปู่ย่าเอ๋ยสาธุ เอา ได้ส่ำนี้ละเฮา
บุญผลา พาโชคครับผมพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกสายบุญที่ให้กำลังใจกันครับผมครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณจากใจครับ สวัสดีครับ